อย่างนี้ หรือถ้าคุณชอบทานมังคุด เขาก็มีการ
วันนี้มาเอากระเป๋าค่ะ
มังคุด
สวัสดีค่ะ วันนี้มีของมาอวดอีกแล้วนะคะ เป็นกระเป๋าค่ะ เดี๋ยว มาดูกันเลยนะคะ นี่เลยค่ะ เป็นกล่องนะคะ ใส่กล่องแบบนี้มา เขาก็จะมีถุงผ้ามาให้นะคะ อันนี้ซื้อที่ช็อปนะคะ นี่ค่ะ มีถุงผ้ามา นี่รุ่นนี้ค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ด้านหลังก็จะมีช่องนะคะ นี่ค่ะ ก็ข้างหน้า ที่เปิดก็จะเป็นใช้หมุนเอา ใช้หมุนแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ ด้านใน หน้าแบบนี้ด้วยนะคะ แล้วก็มีช่องตรงนี้ แล้วก็มีซิป ตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ สวยค่ะ เป็นกำมะหยี่นะคะ สีแดง แดง ออกเข้มๆอะค่ะ แดงเลือดหมูนะคะ นี่ภายใน มีช่องซิปค่ะ แล้วก็มีอีกช่องนึง เห็นไหมคะ ข้างในนี้เป็นบุหมดเลยนะคะ สีแดง นี่ค่ะ สายก็จะเป็นสายโซ่แบบนี้นะคะ นี่ค่ะ สวยค่ะ หรือจะอย่างนี้ก็ได้ cross body ก็ได้นะคะ นี่ค่ะ แบบนี้ค่ะ เห็นไหมคะ หรือจะ สอดเส้นอย่างนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็ได้อีกแบบหนึ่ง แบบนี้ก่อน ก็แบบนี้ นี่ค่ะ ก็จะเป็นหิ้วอย่างนี้ก็ได้ เก๋ๆ เห็นไหมคะ นี่ค่ะ จะเป็นแบบนี้ ก็คือเราก็แค่เอา ถ้าจะอยากให้สั้นๆ ใช่ไหมคะ ก็รูดขึ้นมา และทำแบบนี้ ก็จะเป็นแบบนั้น เป็นสั้นๆอย่างเงี้ยค่ะ นี่เห็นไหมคะ เก๋ไปอีกแบบหนึ่ง โอเคค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ โอเคค่ะ